เมื่อคืนนี้มีคนส่งข้อความมาหาอาจารย์
有一个人昨天晚上给我来信呢，
เธอเขียนไว้แบบนี้
他这样写：
ในครอบครัวของเธอมีสมาชิกสี่คน
他一家四个人，
ผู้หญิงเป็นคนเขียนมาผู้หญิงเจ้าของเรื่องค่อนข้างจะรู้สึกง่วง
这个女主人呢写信的人呢，女主人呢也有点
ขณะที่ชายผู้เป็นสามีในครอบครัวนี้
他们家的男主人，她老公啊，不但精神，还流泪感动。
ไม่เพียงแต่สดชื่นทั้งยังหลั่งน้ำตาซาบซึ้งใจอีกด้วย
哎，
เธอบอกว่าเดิมทีตาเฒ่าคนนี้ไม่เคยอ่อนไหวขนาดนี้มาก่อน
这这这老爷子从来没有那么感动过，
และไม่เคยแสดงความจริงใจแบบนี้ด้วยทำไมตอนที่สวดภาวนากับฉันถึงได้เริ่มร้องไห้ออกมา
也没那么真诚过。哎，怎么就给我诵念的时候就开始哭开？一开始这女的呢，她担心这怎么回事，
ทีแรกเธอก็กังวลใจมากเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นโรคอะไรกำเริบขึ้นมาหรือเปล่า
犯什么病了啊？
แล้วเธอก็ถามผู้ชายดูเขาบอกว่ารู้สึกซาบซึ้งใจที่อธิบายไม่ได้
后来她就问老爷子，说感动的，就莫名的感动。他女儿呢就特别的开心，跟着诵念。
ลูกสาวของเธอก็มีความสุขมากกับการสวดภาวนา ส่วนอีกคนก็ไม่ค่อยพูดนั่งเหม่อลอยตอนสวด
还有一个就默默发呆跟着念，
นี่จึงเป็นการตอบสนองที่แตกต่างกัน
这个就不一样的反应。
เธอขอให้อาจารย์พูดความคิดเห็นออกมาตรงๆ
你让我就是说，他直接说你这种
การตอบสนองอันน้อยนิดของเธอมันคือสถานการณ์แบบไหนอาจารย์คิดว่าเป็นพรอันสิริมงคล
小小的反应是什么样的状态呢？我觉得都是个吉祥消灾灭难。
การสะเดาะเคราะห์ คุณคิดดูนะ
你想把你身上的鬼和邪气
เมื่อขับผีและวิญญาณชั่วร้ายในตัวของคุณออกไปคุณก็จะเริ่มรู้สึกเหมือนแบตหมด
给赶走的时候，你一开始感觉像没电了一样，是吧？
ใช่ไหม
哎，那鬼气熏天的，冲出面来哈，像个破轮胎一样，
การที่คุ้นชินกับกลิ่นอายของผีชั่วร้าย ก็เหมือนกับล้อยางที่แตก มีก๊าซไอเสียอะไรอยู่ในนั้นเหม็นอย่างกับตดหมาใช่ไหม
你装的什么废气、狗臭屁是吧？什么都有，一氧化碳都有。
มันมีแต่คาร์บอนมอนอกไซด์เต็มไปหมด
可是呢，
แต่หลังจากกำจัดก๊าซไอเสียเหล่านี้ไปได้จริงๆแล้วก็เหมือนกับยางที่แบน
但是等把这些废气给除掉之后呢，轮胎一样，
คุณจะรู้สึกง่วงเล็กน้อย
你会感觉哎有
อาจารย์แค่ยกตัวอย่าง
我只是举例，
แต่ก็มีบางคนที่
但是也有的是，
พอได้ฟังอาจารย์บรรยายธรรมเขาก็ง่วงขึ้นมาเลย
一听师父开示就犯啊，
นี่ก็คือการให้พรอย่างหนึ่ง
这也是一种加持。这种加持呢，
การให้พรแบบนี้โดยปกติแล้ว
通常这个人
อย่างน้อยๆก็คือแรงแห่งกรรมในปัจจุบันของบุคคลนี้ค่อนข้างเต็มเปี่ยม
至少目前的业力是比较具
แรงแห่งกรรมค่อนข้างมาก
业力比较多
ดังนั้นเมื่อได้ฟังอาจารย์บรรยายธรรมแบบนี้
啊，所以你听像我这样的师父
คุณจึงรู้สึกง่วง
讲的时候，你就犯困，
แล้วควรทำยังไงดี
那怎么办呢？
เราได้เรียนรู้จากละครแล้ว
在电影上学到啊，对，
ใช่เหล็กแหลมแทงขาละครโบราณของจีน
锥刺股拿个锥子
เอาเหล็กแหลมแทงตัวเองถ้าคิดว่ามันโหดร้ายเกินไป
扎自己，哎，都觉得这个太凶残的话，用辣椒压它，
ก็ให้กัดพริก ได้ไหม
是吧？哎，或者弄牙签
หรือหยิบไม้จิ้มฟันมาแทงฝ่ามือก็ได้
扎扎手心，
อย่าให้ตัวเองง่วงนอน
给别人这个
ต้องมุ่งความสนใจกับสิ่งที่ทำ
不困。
ฉันกำลังสวดภาวนาและยังมีความคาดหมายความปรารถนาของฉันอีกใช่ไหม
我一边诵念，我也有我的希望愿望，对不对？但是念着念着，我的心呢
แต่พอสวดไปสวดมา จิตใจของฉันก็วิ่งไป
就跑了，像天使一样到处飞了。
บินทะยานไปเหมือนทูตเทวดา
哎，就是
ที่สำคัญคือจุดประสงค์ในการสวดภาวนาของคุณนั้นจริงใจหรือไม่
你关键你诵念的这个目的是否真诚？
คุณต้องมีความตั้งใจติดกระดาษบนกำแพงให้ตรงกับระดับสายตาของคุณ
你要真诚，你在你眼前这个墙上贴一个条，
เขียนความปรารถนาของคุณลงไปตัวใหญ่ๆ
你的愿望贴上大大的贴，
เช่นเลื่อนระดับชั้น
比如升学、
หางาน
找工作、
หาคนรัก
找对象，
เรื่องหย่าร้างไม่ต้องเขียนมันนะ
这个啊，所以你最终的现在这个愿望要写清楚，在前头，
เอาความปรารถนาปัจจุบันที่เป็นอันล่าสุดต้องเขียนให้ชัดเจนไว้ตรงหน้า
你的祝福啊，要念念不忘，
คำอวยพรของคุณจดจำให้ขึ้นใจ
要念念不忘才行。
ต้องจำให้ขึ้นใจถึงจะได้ผล แล้วก็
还要呢，不要
พยายาม
总闭着眼睛
อย่าเอาแต่หลับตา
啊，你可以睁开眼看，
คุณสามารถลืมตามองได้
就不容易进入那样
ทำให้ยากต่อการเข้าสู่สภาวะของการนอนละเมอ
梦游状态，
เพื่อไม่ให้ตัวเองง่วง
为了让自己不困，不散乱，就是你懂什么叫散乱？
จิตไม่เตลิดเปิดเปิงสติหลุดลอย ก็คือต้องลืมตาสวดแบบนี้จิตจึงจะไม่เตลิดไปง่ายๆเข้าใจไหม
就是要睁眼的念，这样不容易散乱。